ราชมงคลดีเคยุทธนา
วันนี้เจอกับรักดินแดงนะ
ครับ
เฮ้ยเราน่าจะเตี้ยกว่าหลายเตี้ยกว่าเยอะนะเราซ้อมที่ไหนเนี่ย
ทีเคยุทธนา
ทีเคยุนาซ้อมมากี่วันนะ
สามสี่อาทิตย์ได้
สามสี่อาทิตย์เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือหรือว่ามวยยังไง
มวยเข่าอะ
มวยเข่านะรักดินแดงเห็นคลิปเขาเลยไหม
เห็นได้ไหม
เขาก็น่าจะเข่าเหมือนกันนะแต่เขาได้เปรียบรูปร่างเรานะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับผม ครับ ร้อยสิบแปด
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ผ่านอะ
เป๊ะหรือขาด
เอ้ขาดนิดหน่อย
ขาดเท่าไหร่จุดเท่าไหร่ได้จุดสี่ได้ไหม
สองอะ
จุดสองสบายสบายนะเวทนี้เคยชกไหม
ไม่อะ
มันใหญ่ไปไหม
เอ้ไม่เท่าไหร่อะ
ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันชกกลางวันก็ต้องประมาณนี้
ครับ
เราชกกลางวันบ่อยไหม
บ่อยอะ
บ่อยนะฉะนั้นสภาพร่างกายเรื่องกลางวันไม่มีปัญหา
ครับผม
ซ้อมเวลาซ้อมก็ซ้อมกลางวันนะนะเราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดห้าเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบหก
ชกมวยมากี่ไฟต์ได้
ร้อยบวกได้
ร้อยบวกได้นะ ล่าสุดชกไว้ที่
เวทีนี่นะครับ
เป็นไงบ้างผลงาน
ชนะโคจสาร
ชนะแล้วก็ชนะใครอีก
ไอเพชรน้ำคำที่
ชนะ
วันลุมพินี
อ่าแล้วชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
สาม
สามไฟต์ติดนะ วันนี้ไม่มีปัญหาคู่ต่อสู้ดูคลุมดูคลิปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
ยาวๆในโรงงัดอะไรเวลาเจอมวยยาวๆเราทำไง
มีหมัดเสริมมีเข่ามีอะไร
อ๋อค่อยๆค่อยๆโหลดค่อยๆแก้ไปนะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากแฟนคลับเชียร์เราวันนี้ครับคู่รอง
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับราชมงคล
โอเค
สวัสดีครับ รักดินแดงสั่งเรื่องครับ
รักดินแดงเราไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ที่เด็กเก้าเก้า
ทีดีเก้าเก้าเหมือนเดิมที่ดีเก้าเก้าวันนี้มากี่คนสองคนเนี่ย
ครับผม
เห็นไหมวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
เมื่อเช้าเหยียบเราชั่งเป็นไงบ้าง
ขาดจุด เอ้ย เกินจุดสามครับ
เกินจุดสามนะเดี๋ยวก็ไปวิ่งเอาเหงื่อสักหน่อยก็โอเคแล้วเวทนี้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับผม ครับ
ล่าสุดก็ชกเวทนี้นะ
ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าได้
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ชนะสั่งลบ
ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ชนะไฟเมื่อกี้ไฟเดียว
ไฟต์ล่าสุดนี่นะที่ผ่านมาเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
วันนั้น เรานี่ประเภทมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
เขาครับ
เข่าคู่ต่อสู้วันนี้เห็นไหมเขาเป็นยังไง
ก็ ถอยเตะครับ เตะขา มีเตะขาแบบ
แต่ไม่เคยชกกับเขานะ
อย่างครับ
เราชกมวยมากี่ไฟต์ได้แล้วเนี่ยตอนนี้
ห้าสิบหกสิบได้
ห้าสิบหกสิบก็ถือว่าพอสมควรนะนะอายุยังไม่เยอะนะเราสูงความสูงเราอีกทีดิ
ครับ ร้อยเจ็ดห้าครับ
วันนี้งัดอะไรไปสู้คู่ต่อสู้วันนี้
ก็มีเข่ามีเดิน น่าจะเดิน
บรรยากาศในเวทีนี้น่าจะเสียงเชียร์น่าจะอยู่ที่เรานะวันนี้นะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ครับ
ฝากชาวสารคามช่วยเชียร์นะครับ เที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ